ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนทำในวันนี้ต้องยุคนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้
ครับ
เพราะว่ามันกำลังมีไข่อยู่
ครับผม
อ๋อใช่
และไข่มันอร่อยสุดๆใครก็ตามที่ชอบกินแกงเหลืองนะฮะและถ้าไม่ได้กินแกงเหลืองไข่ปลาริวกิวหรือปลาเรียวเซียว
ฮะ อย่าเพิ่งไปอวด
ปลาเร็วเชียว
หน่อไม้ดองอย่าไปอดโอ้
โอ้ อย่าเพิ่งไปอวดโอ้เฮ้ยกินแกงต้มของอร่อยที่สุด
แกงเหลืองแกงเหลือง
แกงเหลืองแกงเหลือง
เอ้ยกินแกงเหลืองอร่อยที่สุดมาแล้ว
อย่า
ต้องกินมันก่อนครับ
ต้องกินนี่ฮะไข่ปลาริวกิวนี่ก่อน
โอ้โห สุดๆ
ท่านผู้ชมมันเป็นอะไรที่โรแมนติกมากๆและสุดยอดมากๆและร้านนี้จะทำได้ก็ต้องเป็นคนแบบนั้นผมรู้จักคนที่ทำอย่างนี้ได้
โรแมนติกมาก
ครับ
ร้านนี้ท่านผู้ชมชื่อร้านเบียร์หิมะ
ครับ
ใครก็ตามที่ไปแถวประชาชื่น
ครับ
รู้จักกันหมดทั้งกรุงเทพอะครับร้านเนี้ย
ครับ
จะต้องตายแน่นอน
ครับ
เพราะร้านนี้เป็นตัวดูดเงิน
ฮะ
แต่เอาเงินของพวกเราไปมากมายหลายหลากแล้ว
ครับ
เรียกว่าเป็นหลักแสนแล้วครับ
เข้าไป ใช่เข้าไปไม่มีพลาดสั่งเมนูไหนจิ้มอะไรเป็นโดน
โดนหมด
โดนเขาปล้นเอาไป เงินเราทั้งนั้น
ครับ
แต่ของของเขาอร่อยจริงๆ
อร่อยจริง
เขาสุดยอดตรงที่เขารู้จักหาวัตถุดิบเพราะฉะนั้นวันนี้เขาจะมาสอนทำแกงเหลืองไข่ปลาริวกิวหน่อไม้ดอง
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณวิชาญกุหลาบวันจากร้านเบียร์หิมะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับมาร่วมรายการกับเราอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณมาทีไรเราดีใจทุกทีแต่ครั้งนี้ผมดีใจมากกับคุณเพราะว่าคุณไม่ได้มาคนเดียว
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
ฮะ
วันนี้คุณพ่อคุณแม่คุณมานั่งอยู่ตรงนี้ทั้งคู่นะครับ
คุณพ่อคุณแม่สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับทั้งสองท่านขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆ
สวัสดีครับ
คุณพ่อถามหนู
ที่มีข่าวว่ายิงกันตายไปแล้วอะไรนะไม่จริงนะครับท่านผู้ชมยังอยู่ทั้งคู่นะครับที่บอกคนหนึ่งพิการคนหนึ่งตายอะไรไม่จริงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาไม่ได้ทะเลาะกันขนาดนั้นครับ
อ๋อเปล่าไม่ได้ทะเลาะกันนะอันนี้ผมพูดไปเองใช่ไหม
ครับผม
พูดไปเองนะแต่ว่าสองคนนี้เป็นคนเก่ง
ยังอยู่
เก่งทั้งสามีเก่งทั้งภรรยารักในการทำอาหารทั้งคู่
ใช่ครับผม
ถามจริงๆคุณพ่อคุณแม่ใครทำกับข้าวอร่อยกว่ากัน
โอ้โห
ตัดสินใจได้ไหมเอาจริง
ง่ายเลยครับพ่ออร่อยกว่า
อ้าว แล้วคุณแม่เก่งด้านไหนคุณแม่เก่งด้านไหน
โอ้แม่เขาจะเก่งทางด้านบริหารควบคุมมากกว่าฮะ
อ๋อคุมพ่อ
อ๋อ
อ๋อบริหารคุณบอกว่า
อีกทีหนึ่ง
เอานี่ใส่เลยใส่ที่ใส่ เอาออกมาเปิดไฟเปิดไฟเร็วๆเอาใส่ไปเลยปลาใส่ไปเลยใส่ไปเลย
พูดรู้เรื่องป่ะ
น้องมา
พูดไม่
ปะโท บริหารควบคุมบริหารควบคุม
ไม่ใช่ฮะแต่จริงๆแล้วแต่จริงๆเขาทำอร่อยจริงๆนะฮะเอาละวันนี้เราจะมาดูกันนะฮะในช่วงนี้มันปลามันมีไข่
ครับ
ครับ
อืม
และไข่มันจะอร่อยขนาดไหนยังไงและแกงมันเป็นยังไง เชิญชมพร้อมกันครับนี่คือที่ร้านนะท่านผู้ชมฮะเบียร์
มา
ครับผม
หิมะใหญ่โตมโหฬารมากนั่นคุณแม่อยู่ในภาพด้วยเราเริ่มต้นจาก
ฮะเราต้องเตรียมไข่ปลาก่อนนะครับผมไข่ปลานี้เราต้องมานึ่งก่อนนะฮะเพราะเพื่อเป็นการดับคาวเราใช้ผ้าขาวบางรองบนซึ้งแล้ววางไข่ปลาที่เราแกะออกจากพวงไข่ออกมาแล้วนะครับผม
เอา ครับ
ครับ
จากนั้นตั้งน้ำนะครับผมใส่ตะไคร้ทุบนะครับผม ใบมะกรูดฉีกนะฮะ แล้วก็ข่า นะฮะ เราก็รอจนน้ำเดือดก่อนนะครับก่อนที่จะเอาไข่ปลาลงไปนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่า
ครับ
น้ำยังไม่เดือดเนี่ย มันจะคาวได้
ครับ
อ๋อ
ฮะ
นึ่งประมาณ5นาทีเท่านั้นนะครับไม่มากไม่ต้องการสุกจัดคราวนี้มาเตรียมเครื่องใส่หอมใส่
ใช่ครับผม ใช่ กระเทียมไทยครับผม
กระเทียมอันนี้ทำเครื่องแกงเหลืองนะครับท่านผู้ชม
ฮะ
ที่นี่แปลกครับทุบตำหอมก่อนกับกระเทียมก่อนนะฮะ
ฮะ
ดูไปนะฮะอย่าผิดสูตรเขาและถึงตามด้วย
ฮะ ฮะขมิ้นครับผม
ขมิ้น
ขมิ้น
นะครับและตามด้วย
อันนี้ก็คือพริกกะเหรี่ยงครับผม
พริกกะเหรี่ยงที่นี่ใช้พริกกะเหรี่ยงฮะได้ทั้งหอมและได้ทั้งเผ็ด
เพื่อ ฮะ นะและได้สีสันด้วยครับผม
ตัดรสด้วยเกลือครับ
เกลือครับผม
ดูวิธีเขาตำเครื่องนะฮะไม่เหมือนใครนะครับเขาตำแบบนี้จริงๆจนได้เครื่องแกงเหลืองออกมา
ฮะ ละเอียดอย่างนี้เลย ครับผม ฮะอันนี้ก็คือไข่ปลาที่เรานึ่งเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะครับผม
ครับ ครับประมาณ5นาทีผ่านไปไม่สุกมาก
ใช่ครับผม ไม่สุกครับผมเพราะเดี๋ยวเราต้องไปแกงต่ออีกในหม้ออีกรอบ
หน่อไม้ทำยังไง
หน่อไม้เราต้องไปต้มก่อนนะครับผมต้มน้ำทิ้งก่อนแล้วก็นำมาล้างต่อด้วยน้ำสะอาดอีกประมาณ 3-4 น้ำครับผมเพื่อให้ความเปรี้ยวความอะไรหายไปบ้าง
หื่นหายเปรี้ยวหายให้เหลือความสดใสของหน่อไม้ดอง
ใช่ครับผม
คราวนี้ทำแล้วครับ
ฮะ ที่ร้านเราใช้น้ำสต๊อกไก่นะครับพี่
น้ำสต๊อกไก่
ฮะใช้น้ำสต๊อกไก่
ครับ
ฮะแล้วก็
นี่น้ำสต๊อกไก่ใส่ด้วยเครื่องแกงที่เราตำเมื่อสักครู่นี้
เครื่องแกงที่เราทำไว้ ใช่
นะครับ
ฮะแล้วมาละลายนะฮะ
ครับ ท่านผู้ชมสังเกตไว้ด้วยนะครับเมื่อกี้เราตำเครื่องแกงไม่มีกะปินะฮะ
ฮะ
แล้วก็ใส่
เกลือครับผมคราวนี้เริ่มปรุงรสด้วยเกลือ
เกลือลงไปปรุงรสด้วยเกลือ
นะฮะมะนาว
มาน้ำมะนาว
ฮะ
ทำแกงเหลืองนะครับ
ฮะแล้วก็
แล้วจึงใส่
กะปิกุ้งครับผม
กะปิกุ้งลงไป
ฮะแล้วก็
ตามด้วย
น้ำตาลมะพร้าวครับผม
น้ำตาลมะพร้าว
ฮะ
นะครับไฟไม่ต้องแรงมาก
ใช่ฮะใช้ไฟปานกลาง
พอ ครับปานกลาง
ฮะ ฮะ
มันเริ่มเดือด
ใช่
เครื่องเข้ากันหมดเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมฮะ
ใช่ ฮะก็เข้า
เริ่มเดือด
ปุ๊บใส่ไข่ปลา
ใส่ไข่ปลาที่เรานึ่งไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไป
ใช่ครับผม
ครับ
แล้วก็หน่อไม้ดอง
และก็หน่อไม้ดอง
ฮะ
ใส่ลงไปรวยมากใส่มากรวยน้อยใส่น้อยนะฮะไข่ปลาริวกิวนะครับ
ครับผม
ใส่ลงไปได้ที่
ครับผม
ตักใส่ชาม
พอเดือดอีกครั้งก็ตักเสิร์ฟใส่ชามได้เลย
เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
แกงเหลืองไข่ปลา
ริวกิว
แกงเหลืองไข่ปลาริวกิวครับ นี่คือความเด็ดขาดนี่คือความสุดยอด ก่อนอื่นเราไล่ทีละเรื่องก่อนท่านผู้ชมปลาริวกิวเนี่ยเรียกได้หลายชื่อนะฮะ
ฮะ
ทางภาคตะวันออกจะเรียกกันว่าปลาริวกิว
ครับ
ฮะ
นะฮะทางอื่นอาจจะเรียกว่าปลาเรียวเซียว
เรียว
ภาคสุ
ฮะ
เซียว
ราษฎร์เราเรียกเรียวเซียว
แล้วถ้าเกิดบางที่ก็เรียกว่า
ปลามะยงครับผม
ปลามะยงใช่ไหมฮะ
อ๋อเหรอ
ฮะ
แล้วแต่แล้วตัวเล็กตัวใหญ่ก็ไข่คล้ายๆกันแต่ว่าชื่อปลาจะแตกต่างกันไป
ใช่ฮะตามขนาด
แต่ก็เป็นไข่พันธุ์นี้หมด
ครับ
ใช่
ลักษณะการมันจะเป็นไข่หยิบให้ดูหน่อยครับ
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
มา
ครับ
ครับ
มา
เอาพวงก่อน
อ่ะ
ไล่พวงก่อน
ฮะ
นี่
ท่านผู้ชมเอ้ยมันอยู่ในท้องท่านผู้ชมมันอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้
โอ้ยตาย
ใช่ไหมฮะ
โอ้โห
ฮะ
นี่ในหนึ่งท้องมันมี
เยอะพวงไหม
ไม่เยอะครับพวง
อ๋อเหรอ
มีแค่สองพวง
เดียวครับ มีแค่นี้ครับ
พวงเดียวเหรอ
เนี่ยหนึ่งชุดเนี่ย
มีแค่นี่หนึ่งชุด
หนึ่งตัวครับ
คู่เดียวเองเหรอโอ้โห
นี่ครับมันมีแค่นี้แล้วพอเสร็จเรียบร้อยเวลาเราจะมาทำเราก็ต้องแกะมันออกนะฮะแกะออกเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นเม็ดๆหยิบเม็ดๆด้วยครับ
นี่
เม็ดๆอย่างนี้ขึ้นมาดูนะครับนี่ครับเป็นสวยสดงดงามแบบนี้ฮะ
ขออนุญาตนะครับ
อ๋อ
แล้วผมบอกท่านผู้ชมก่อนไอ้ใหญ่ๆอย่างนี้หายากมากนะครับมันไม่ใช่มีกิโลเท่าไหร่ครับ
โอ้กิโลละเกือบพันนะครับตอนนี้
แพง
กิโลละเกือบ1,000 บาทนะครับเฉพาะไข่นะฮะ
ครับ
ครับผม
ไม่ได้นับตัวปลานะฮะไม่ได้นับปลาทั้งตัวและนี่คือตัวปลาริวกิวหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้คล้ายๆปลาฉลามนะหน้ามันนะ
โอ้ตัวหนักด้วย
ตามันคล้ายๆปลาฉลาม
อ๋อมี
ปรากฏทะเล
นี่
หนวด
นะ
เขาจะมีหนวดหน่อย
เป็นอารมณ์ ปักมันผมว่ามันก็น่าจะเป็นพวกพันธุ์เดียวกันน่ะ
ปรากฏหนูว่าปรากฏนี่แหละ
น่าจะเป็นพวกเดียวกันนะ
ฮะ
ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ตอนนี้ ท่านผู้ชมฮะ ถ้าท่านนึ่งไข่ไม่เป็น
ครับ
นึ่งนานไป
แข็ง
แข็งปักเลย
อ๋อ
ฮะ
เขาถึงนึ่งไข่แค่
5 นาทีครับผม
5 นาที
ฮะ
แล้วเขาถึงใส่เครื่องลงไปคือใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูด
ฮะ
ครับ
ใส่ ข่า
ราคา
คา
ลงไป
ฮะ
ดับ
กลิ่นคาว
กลิ่นคาวและเพิ่มความหอม
ใช่ครับผม
น่าท่านต้องทำตามนี้นะฮะ
ครับ
อย่าลัดขั้นตอนนะเดี๋ยวท่านไปแกงปุ๊บท่านไม่ได้ทำอย่างนี้เหม็นคาว
ใช่
ใช่ครับ
กินไม่ได้อย่ามาโกรธกัน
อืม
ที่เด็ดสุดๆเลยนะคุณปัญญามาบอกเคล็ดลับเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมเห็นการตำเครื่องเมื่อสักครู่นะฮะคุณวิชาญ
ใช่ครับ
เราจะทำเครื่องแกงเหลืองก็จริงแต่เราใส่กะปิลงไปไหม
ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่นะท่านผู้ชมเรามาใส่กะปิทีหลังทำไมครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราโขลกกะปิลงไปในเครื่องแกงเลยจะทำให้น้ำแกงเหลืองเนี่ยดำคล้ำมันจะไม่น่าทานนะฮะ
ลงไปเลย นี
อื่ ม
เขาทำขายท่านผู้ชมเขาจะมานั่งตำเครื่องโดยใส่กะปิแล้วทิ้งเครื่องไว้นานๆอย่างนั้นพอเริ่มแกงน้ำมันดำเลยไม่สวย
อืม ใช่
เขาทำขายเขาต้องแยกกะปิออกไม่ตำในครก
ครับ
แล้วเมื่อจะมาแกงเขาถึงมาใส่ทีหลัง
ใช่ครับผม
เราตำเองกินกับบ้านไม่เป็นไรเราจะใส่ลงไปก็ไม่มีปัญหาแต่เห็นไหมมันมีเคล็ดลับ
ฮะ
มันแตกต่าง
นะฮะ
อันนี้คือความสุดยอดของเขา แล้วก็ที่แน่ๆเขาใช้พริก
พริกกะเหรี่ยงครับผม
กะเหรี่ยงทำไม
ฮะมันจะช่วยเรื่องความหอมเรื่องกลิ่นนะฮะแล้วก็เรื่องสีสัน
อื
เรื่องสีฮะ
ม
ครับ
มันจะนวลกว่านะ
ใช่ครับผม
ความจริงมันก็หอมกว่าจริงๆด้วย
ฮะ
นะถ้าเกิดว่าเราใช้พริกขี้หนูนะฮะ
ฮะ
มันก็จะออกไปทาง
เหม็นเขียวหน่อย
จะเขียว
นิดๆแหลมๆหน่อย
ครับเหม็น
ฮะ
มันบางทีดูแล้วมันไม่ค่อยเข้ากับแกงเหลืองเท่าไหร่
เขียวนิดๆแต่คือหนึ่งคือสีสวยแล้วก็เผ็ดแล้วก็หอม
ใช่
อืมฮะ
แล้วมันหอมกินได้ยัง
ว่า <laughs> เดี๋ยวดิเดี๋ยว เพราะฉะนั้นตรงนี้ดู ว่าทัวร์ที่พูดมาตั้งนานเรื่องนี้เราดูแล้วแทบจะไม่มีอะไรวุ่นวายแล้ว
ครับ
ท่านครับ
พ่อเขาไม่ให้หนูกินนะพ่อ
ถ้าท่านมีโอกาสตอนนี้รีบไปตลาดแล้วหาซื้อไข่ปลาเรียวเซียวซะ
ใช่ครับผม
หามาทำซะถ้าหาได้หามาทำกินมันไม่ได้มีทุกเวลามันมีช่วงนี้
ใช่ครับผม
หาไม่ได้จะไปเบียร์หิมะก็เรื่องของท่านแต่ว่าตอนนี้น่าเอามาทำกินจริง
ครับ
ใช่ครับเป็นฤดูเขา
ๆใช่อีกอย่างหนึ่งถ้าท่านซื้อมาแล้วจริงๆนะนี่พูดตรงๆถ้าท่านซื้อมาแล้วจริงๆอยากให้ลองทำ ถ้าเหลือจากทำแกงทำไข่ปลาเรียวเซียวย่าง
เออ
ย่างเกลือท่านผู้ชมเอาไข่ปลาเรียวเซียวเนี่ยนะมันเป็นเม็ดอย่างเงี้ยนะอย่าไฟแรงจัดเอาเป็นไฟถ่านนะครับแล้วใส่ใบตอง
ใบอะไรครับ ใบตอง
แล้วย่างเกลือหมายถึงว่าเอาเนี่ยคลุกเกลือก่อนเลยแล้วย่างค่อยๆไฟอ่อนๆนะค่อยๆใจเย็นๆกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเรื่อยๆอร่อยไม่มีที่ติถูกต้องไหมถูกต้องคุณปัญญาถูกไหมถูกใช่ไหมฮะนั่น
เดี๋ยว เราต้องแกะจากพวง
พ่อ
ฮะ
ไหม
คือไม่ต้องย่างหรอกไอ้แกงต้มหนูยังไม่ได้กินเลยอ่ะดูดิพ่อดูดิ
ใจเย็นๆเดี๋ยวได้กินถูกไหมฮะเอามาย่างนั่นอร่อยสุดๆผมจะบอกให้ในหน้าไหนก็ไม่มีต้องหน้านี้รีบทำซะ
โอ้
แล้วเม็ดขนาดนี้ไม่มีหรอกไปตามร้านบางร้านนะไปเจอเม็ดเท่ากับเนี่ย
เออ
แค่นี้จริงๆ
เล็กๆส่วนใหญ่ไม่เล็กๆ
เออ
จิตเดียวนะฮะได้กินแล้ว เชิญครับทดลองเลยครับนี่ครับขออนุญาต
หมดเวลา
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
นะฮะ ท่านผู้ชมฮะมัน คุณณวัฒน์
ใจเย็นใจเย็นมาได้ชอบ
แล้วชอบใช่ไหม
โอ้โหชอบครับแต่ว่าผมไม่
ชอบใช่ไหม
อุ๊ย
แน่ใจเรื่องความเผ็ดของคุณถ้าทางจะแซ่บ
ไม่เผ็ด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 
อาครับ
ฮะ
ไอ้กระบวยนี่หนูจะต้องเปลี่ยนละ
ทำไมฮะ
ทำไมล่ะ
ตักเจอแต่ไข่ไม่เจอหน่อไม้เลย
เนี่ยฮะมันจะเป็น
อาดูดิ
ลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมแล้วเวลากินเข้าไปนะใครที่ชอบไข่ปลาคาเวียร์นึกภาพก็แล้วกันว่านี่เป็นพ่อไข่ปลาคาเวียร์เพราะเม็ดมันใหญ่กว่าแต่เข้าไปในปากท่านผู้ชมกรึบ
อืม
นวลสุดๆเป็นไง
นวลยังไงอะไข่อะ
ไม่แข็งเหมือน
พูด
คุณวิจารณ์ครับแถวร้าน
บาง เมนู
มีนักเลงไหมฮะ
นักเลง
พอมีครับ
มีว่ามีนะเนี่ยช่วยมาตบมันหน่อยได้ไหมฮะ
พอมี
จะ
เชิญฮะ
ปล่อย
บอกว่า
เชิญฮะเชิญ
จะบอกเคยรับประทานหลายที่บางทีก็ใกล้เคียงนี้บางทีเป็นปัญหาคือมันแข็งจนหนึบ
ใช่
ถูกต้อง
ติดฟัน
ถูกต้อง
นิดๆเหมือนหนึบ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 แต่นี่ไม่มีอาการนั้นเลย
เพราะเขาทำไม่เป็น
ใช่ฮะ
ถ้าเขาทำเป็นต้องทำอย่างที่พูด
เออ นี่
ใช่
คือว่า5 นาทีเท่านั้น
ใช่
ที่เอาไปทำในตอนแรก
ใช่
ตักหน่อไม้ตักไม่เจอแต่หน่อไม้เลย
แล้วตอนที่ลงใส่แกงลงไปคือแกงนะมันเสร็จเรียบร้อยอยู่แล้วนะท่านผู้ชมใส่ทีหลังสุดแล้วก็ใส่หน่อไม้แล้วเอาขึ้นทานเลยนั่นแหละใช่
ใช่ครับ ใช่ นี่ ถ้ามองไม่ชัดดูอีกทีวิธีทานไข่ปลา
โอ้โห
ริวกิว
โอ้โหคุณรวยจัดเลยนะเนี่ย
ตายแล้วคำนี้ต้องเท่าไหร่อ่ะ
คุณรู้ไหมคำนั้นเป็น100 บาทเลยนะก็กิโลเป็นพันน่ะ
คุณผู้ชมครับ ไม่มีศิลปะในการกิน
เนี่ย
ยังไงยังไง
คือบอกเลยว่าเวลากินเนี่ยก็แต่ว่าต้องกินเยอะๆมันต้องมีหน่อไม้แกล้มเห็นไหมฮะ
โอ้โหก็เลวพอกันละล่อไป 3-4 ลูก
โอ้โห
วิจารณ์กันทางด้านนี้ครับ
มา
ครับผม
ท่านผู้ชมฮะเชื่อผมว่าหน้านี้ไม่มีอีกแล้วท่านที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยถ้าท่านเป็นคนเก่าๆแก่ๆท่านจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแล้วถ้าท่านนึกออกท่านจะนึกถึงไข่มันย่างท่านยิ่งรู้สึกเลยเอามากินคู่กัน
ครับ
ไม่มีอะไรจะเทียบอีกแล้ว
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิชาญขอบคุณร้านเบียร์หิมะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่กรุณามานั่งอยู่นะครับแล้วก็ลบข่าวลือนะฮะที่ว่าฆ่ากันตายไปแล้วนะว่าไม่จริงเขาไม่เคยมีข่าว
ครับ ไม่ใช่ แค่งอนนิดหน่อย
แค่ ถาก
อ๋อฟากว้างมีดแล้วถากกันฟู่อะไรแต่พ่อเขาเป็นไอ้นี่นะเป็นไอ้เขาเรียกอะไร
เออ
วิชา
อะไร
กังฟูอะไรอย่างเงี้ย
พ่อเขาหลบได้ช่วยบอกว่าอย่าขว้างไงก็ไม่โดนโว้ย <laughs> ได้ข่าวที่แล้วที่พูดเงี้ยเข้านี่เลยฮะหายปลาเลยนะฮะเอาละฮะ
ครับ
พ่อไอ้ที่พูดเนี่ยเก็บกดเพราะตัวเองก็เฉียวๆเหมือนกัน ตัวเองก็เฉียวๆเหมือนกัน
พริกกะเหรี่ยงเนี่ยนะท่านผู้ชม
ฮะ
โอเค
โอเคหนูไม่โอเค
เฮ้ยดี ขอบคุณคุณวิชาญขอบคุณร้านเบียร์หิมะขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอดจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อย
นี่กินเปล่าๆเหรอ ร้านป้าสมจิตจังหวัดระยองไปจังหวัดระยองถ้าไม่กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำถือว่าผิด
ต้มยำมันจะต้องมีหมูชิ้น
ใช่
ที่มีคุณภาพเดี๋ยวนี้เวลาผมไปกินบางร้านนะผมต้องเอามือจับไว้แน่นเลยนะ
ทำไมอ่ะ
กลัวมันปลิวครับ
ปลาหมึกทอดขมิ้นสดครับตอนผมอยู่ฝรั่งเศส
โอ้โหเยอะไปไหมครับ
นี่ คุณลองชิ้นหนึ่ง
อ๋อหนูก็ลองได้แหละ
อ๋อ
ดู
รสชาติมันโอเคเลย
อ๋อลองกินดูลูกคุณณวัฒน์ปากดีนะคุณลองอ่ะ
แล้วต้องให้เชฟตัดสิน
เค็มไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hello YouTube
สวัสดีครับ YouTube
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับ
ไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
Subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่ BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
มา
Subscribe
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน